ชื่อบุญทรัพย์รักษาพรามค่ะ อยู่วิภาวดีตึงจะที่จะเอาเอ็มชอบมา รหัสเอ็มชอบก็1020จ้ะ สุราซึ่งเอาไปใช้ที่สุราษฎร์ธานี อ๋อข้อดีของการของเอาเอ็มชอบนี่คือว่าถ้าว่าเราเอาเอ็มชอบไปนี่เราก็ได้แนะนำเพื่อนได้ว่าเนี่ยเราทำตรงนี้ เราได้เขาได้เห็นว่าเรามีรถไปเขาได้ซื้อสินค้าเราได้แนะนำสินค้าล่าไล่ ถ้าเราเคฟไม่มีอะไรไปเขาจะไม่ได้เห็นอะไรของเราเลยซึ่งเราก็ได้กับตัวนี้เขาได้เห็นว่า ของมีจริงสินค้าดีจริงเราเอาไปได้ซึ่งเขาได้เห็นหลากหลายเขาก็ได้มาร่วมธุรกิจกับเราค่ะ เชิญชวนคนทางบ้านให้มาร่วมธุรกิจกับเราเราพาเอ็มชอบไปแล้วคือเรารายได้มั่นคงยั่งยืนแน่นอนตอบโจทย์ได้ถึงรู้ถึงล้านครับไม่ต้องต่อยอดของธุรกิจนี้เราทำแล้วก็ อาจจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมา ค่ะ